สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว saranya intra รหัสนักศึกษา 5911200045 นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตวิธีการสอน โดยใช้เทคนิค Think Pair Share รายวิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องวิวัฒนาการของเทคโนโลยีค่ะ พร้อมแล้วไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ วิวัฒนาการของเทคโนโลยีนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 เกณฑ์นะคะ เกณฑ์ที่ 1 ระยะเวลานะคะ 2 ความจำเป็นของเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ 3 ลักษณะของเทคโนโลยี ระยะเวลานะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 4 ยุคก็คือ ยุคโบราณหรือยุคแรกนะคะ ได้แก่ การนำหินมาใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ การนำสิ่งของวัสดุธรรมชาตินะคะ มาใช้ในการประกอบชีวิตประจำวันนะคะ
ได้ยืมมาเดี๋ยว
2 ยุคกลางนะคะ ยุคเครื่องจักรนะคะ การนำเครื่องจักรนะคะ มาใช้ในการดำรงชีวิต 3 ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ
โคตรเหมือนอะ
การนำ ไฟฟ้านะคะ กังหันลมนะคะ มาใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ
ใช่ปะ
4 ยุค ศตวรรษที่ 20 นะคะ ก็คือเครื่องบินนะคะ การขนส่งนะคะอุตสาหกรรมนะคะ
อย่าพูด
2 นะคะ ความจำเป็นในการใช้เทคโนโลยี เราจะแบ่งออกเป็น 2 ยุคก็คือ ยุคแรกนะคะ การใช้เครื่องมือเพื่อการยังชีพ ใช้วัสดุธรรมชาตินะคะ ใกล้ตัวในการนำมาประกอบอาหารนะคะ ในชีวิตประจำวัน 2 ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ การประดิษฐ์เครื่องจักรเพื่อใช้แทนแรงงานนะคะ 3 ลักษณะของเทคโนโลยีนะคะ ลักษณะของเทคโนโลยีจะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ มันไม่ขึ้น 1 ช่างฝีมือก็คือพวกที่ประกอบหรือตีเหล็กต่างๆนะคะ ช่างกล ก็จะมี ช่างกลที่ทำวัสดุเครื่องจักรนะคะ 3 ระบบเครื่องจักรโรงงานนะคะ ก็จะเป็นระบบต่างๆภายในโรงงานนะคะ
เล่นสับ
นักเรียนอย่าเล่นโทรศัพท์ค่ะในห้องเรียนนะคะ
เขาเล่นโทรศัพท์ค่ะครู เรากำลังดูหอยเนี่ย
3 เครื่องจักรอัตโนมัตินะคะ
ครู
ที่มีการ เปลี่ยนแปลงขึ้นมาตามยุคตามสมัยนะคะ 4 สมองกลก็คือเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนตัวกำหนดทิศทางในการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างคือ สภาพสังคม ทรัพยากรในสังคม แล้วก็จริยธรรมของสังคมนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้ดูตัวอย่างของเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงว่ามีอะไรบ้างยกตัวอย่างโทรศัพท์ มือถือ นักเรียนมีใครเคยทันโนเกียรุ่น
หนู
หนูเคยใช้เหรอลูก แสดงว่าหนูไม่เด็กแล้วนะ
ถูก
ต่อไปมันจะเปลี่ยนแปลงมาตามเทคโนโลยีมาเป็น iPhone
เป็นสมาร์ทโฟนครูใช้ iPhone ค่ะ
ตอนนี้ iPhone รุ่นเท่าไหร่แล้วคะ ล่าสุด
12
12 แล้ว
ยัง
เรามาดูตัวอย่างต่อไป
ยัง
ตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือ ทีวีนะคะหรือโทรทัศน์นะคะ รุ่นเก่าก็จะเป็นแบบจอนูนนะคะ พอมาถึงปัจจุบันจะเป็นรุ่นจอแบนนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ
สมาร์ททีวีครู
ถูกต้องเก่งมากนะจ๊ะเด็กหญิงวิรัญญา นะคะ จะเป็นสมาร์ททีวีนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ โดยครูจะตั้งคำถามให้ก่อนนะคะ โดย ให้นักเรียนนะคะ คิดว่าตัวเองเคยใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีอะไรบ้างนะคะ ที่คิดว่ามันเจ๋งที่สุดนะคะ แล้วมันใช้อย่างไรนะคะ ให้เวลาคิดคนละ3 นาทีค่ะ คิดยังคะเด็กหญิงดาว
ก็หนูคิดอยู่นี่ไงหนูก้มคิดอยู่เนี่ย
จะใช้เทคโนโลยีอะไรคะ ที่นักเรียนเคยใช้นักเรียนคิดว่า
บลูทูธสิคะเพราะคุณแม่เคยซื้อให้หนูใส่
หูฟังบลูทูธ
อ่า
มันใช้ยังไง
ก็เวลามีคนโทรเข้ามาเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยมันอยู่ที่หูมันก็เข้าไปได้เลยมันสะดวกสบายอะค่ะ
แล้วเราทำหายบ่อยไหม
บ่อยมากค่ะแต่คุณแม่ก็ซื้อให้บ่อย
แต่มันแพงมากเลยนะเด็กหญิงดาว
คุณแม่รวยอะค่ะซื้อให้บ่อยมาก
อ๋อบ้านรวยนี่เองอ่ะเด็กหญิงหญิงล่ะคะ เทคโนโลยีอะไร
นาฬิกา
นาฬิกา ภาษาอังกฤษเลยนะคะ
Apple Watch Apple Watch
ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียน2 คน จับฉลากจับคู่กันนะคะ โดยจะไม่ให้จับกันเองนะคะ จะให้จับฉลาก ให้นักเรียนของจับฉลากนะคะ
ไปไกลๆเลย
อยากอยู่กับเธอตายแหละ
นักเรียนจับได้ใครคะ
โอ้ ได้อะไรกัน
คุณครูจะให้เรา
ได้ดาว
แชร์ประสบการณ์ของตนเองที่เราใช้ เทคโนโลยีเนี่ยให้เพื่อนฟัง เมื่อกี้เราใช้ Apple Watch ใช่ไหมแล้วก็บอกเพื่อนว่ามันใช้ยังไง
หู
มันเป็นยังไง พอเด็กหญิงหญิงบอกเสร็จ เราก็บอก เด็กหญิงว่าไอหูฟังบลูทูธน่ะมันใช้อย่างไร แล้วก็มันดีอย่างไรครูให้เวลา 6 นาทีนะคะ ในการแชร์ประสบการณ์กัน
จริงด้วย
อ้าวเด็กหญิงหญิงอธิบายให้เพื่อนฟัง
คือพอดีว่าที่บ้านเราแต่ใช้นาฬิกา
ต่อไปเด็กหญิงดาวเล่าให้เพื่อนฟังบลูทูธเป็นยังไง
รู้จักหรือเปล่า เคยเกิดคือเกิดมาเคยจับหรือเปล่า
ไม่ถูก มันดูหูนี่ดีมันดูหูนี่มันอยู่ในหูนี่
เกิดมาเคยจับหรือยังแค่นั้นก่อน แม่เราซื้อให้บ่อยมากเลยนะเพราะว่าเราทำหายบ่อยแล้วก็ให้แฟนไปอันนึง
ใส่เพชร ฟังเพชรไหม
อาจจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
เออ มีแฟนแล้วเหรอ
เออ
หมดเวลาแล้วนักเรียน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวครูจะถาม เด็กหญิงดาวเมื่อกี้เด็กหญิงหญิงบอกว่าอะไรคะ
ก็คือ Apple Watch เนี่ยมันสามารถApple Watch ใช่ไหมมันเป็นได้ทั้งนาฬิกาแล้วก็มันสามารถแบบเล่นได้ภายในตัวเลยค่ะ
เล่นได้
คนสามารถโทรเข้ามาได้แล้วก็สามารถกดรับได้ด้วย
วัดหัวใจ เหมือน
มัน
ค่ะ
กันกับบลูทูธ
มีประโยชน์หลายอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เก่งมาก
เอียร์ทูธปะ
เอาเด็กหญิงหญิงล่ะคะเมื่อกี้เด็กหญิงดาวบอกว่าอะไรคะ
อันนี้เขาพูดถึงหูฟัง
หูฟัง
ที่บ้านเคยมีเปล่ามาฟัง
บลูทูธใช่ไหมคะหูฟังบลูทูธมันใช้ประโยชน์ยังไง
เป็นยังไงอ่ะ เขาก็บอก
เด็กหญิงหญิงมันใช้ประโยชน์ยังไง
แล้วเขาก็บอกว่าให้แฟนไปด้วย
มีให้แฟนหมู่บ้านเรารวยมากเลยนะคะเนี่ย
นอกเรื่อง
เพื่อนแชร์ประสบการณ์แล้วนะคะ แล้วก็ ต่อไปครูจะให้นักเรียนนะคะทำใบงาน
ไปงานเหรอ
โดย ให้เราสองคนน่ะเลือก เทคโนโลยีของเพื่อน หรือเทคโนโลยีของเราก็ได้ให้เราปรึกษากันว่าของใครที่มันเจ๋งที่สุด แล้วก็ให้เราเขียนลงใบงานนะคะ แล้วก็ส่งครู ให้เวลา 5 นาที
เขียนไป
คุณจะได้ต้องให้เราเขียนด้วยเหรอ
ก็เดี๋ยวเราไป present แกก็เขียน
แล้วก็ปรึกษากันสิ
โอเคเดี๋ยวเราเขียนใน present ละกัน
ปรึกษาแล้วก็ออกมา present
แล้วเป็นหัวหน้า
ได้
ค่ะสำหรับการสาธิตวิธีการสอน Think Pair Share ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ